วิธีการเข้า Recovery Mode ของ iPad mini สี่ ค่ะ วิธีการเข้าโหมด Recovery Mode ของ iPad mini สี่ นะคะ ให้เพื่อนๆเสียบสายชาร์จก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะคะ จากนั้นให้กดปุ่ม Power กับปุ่ม Home พร้อมกันนะคะ รอจนกว่า iPad ของเราจะดับไปเลยนะคะ จากนั้นยังกดค้างไว้อยู่นะคะ รอจนกว่าโลโก้ Apple จะขึ้นมาค่ะ เท่านี้ก็เข้าสู่โหมด Recovery Mode เรียบร้อยค่ะ ค่ะ และวิธีการออกจากโหมด Recovery Mode นะคะ ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Power กับปุ่ม Home ค้างไว้เหมือนเดิมนะคะ รอจนกว่าเครื่อง iPad ของเราจะดับไปและขึ้นรูปโลโก้ Apple ขึ้นมาค่ะ เท่านี้ก็ออกจากโหมด Recovery เรียบร้อยค่ะ Recovery Mode เราจะทำก็ต่อเมื่อเราอัปเดต iOS หรือ Restore แบบปกติไม่ผ่านนะคะ จนเกิดปัญหาทำให้ซอฟต์แวร์ของเรามีปัญหา เกิดอาการเครื่องค้างหรือติดโลโก้ของ Apple นะคะ ถ้าเจอปัญหาเหล่านี้เราสามารถเข้า Recovery Mode เพื่อไป Restore ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดทำ Recovery Mode แล้วมันไม่หายแนะนำให้ส่งช่างนะคะ ซึ่งทาง MacUpStudio ของเราเนี่ยมีบริการตรวจเช็คฟรีด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาสอบถามหรือพูดคุยกันได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ คลิปต่อไปมีอะไรจะมาแนะนำอีก ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย